ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เรื่องของการงานนะคะ ถือว่าปลายปีนี้นะคะ แฮปปี้มากๆ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้รับงานชิ้นใหญ่นะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคนที่รอคอยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานตัวเองตั้งแต่ต้นปีต้องบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะสมหวังในช่วงปลายปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่ะ สำหรับคนที่กำลังนะคะ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าอาจจะมีโอกาสงานที่ดีขึ้น แล้วก็มีคนที่แนะนำงานใหม่ๆให้ด้วยค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยิ้มได้เลย เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะ อาจจะมีความเครียด มีความกดดัน มีค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความกังวลนะคะปลายปีนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ มีดวงในเรื่องของการเงินนะคะ โอกาสในเรื่องธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ ใหม่ๆเข้ามานะคะ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ การลงทุนก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามานะคะ หรือว่าคนที่กำลังพูดคุยอยู่ก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้การปรับตัวการปรับเคมี เพราะว่าอาจจะด้วยที่มาที่ไปต่างกันก็นะคะ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันสักหน่อย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่านะคะ ความรักดีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะคะค่ะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการปวดหัว ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ระวังน้ำในร่างกายไม่เท่ากันค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ เน้นในเรื่องของการไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็องค์พญานาคเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบุญบารมีค่ะ